วันนี้เรามาที่ดุสิตอรุณเซ็นทรัลพาร์คกัน ได้ข่าวว่ามี สวนเปิดใหม่ใช่ไหมแม่อ้วน แต่เป็นสวนลอยฟ้านะครับ ที่เปิดอยู่ที่สวนโรงแรมดุสิตเก่านะครับ ตอนนี้กลายเป็นเซ็นทรัลดุสิตแล้ว นะครับก็ดูคลึกครื้นดีนะ เห็นมันปิดมาตั้งนานแล้วเราก็คิดว่าเนี่ย ปิดนานขนาดนี้มันต้องมีอะไรดีแน่เลย ประกอบกับแม่อ้วนบอกว่ามันมีสวนลอยฟ้าด้วยนะ เราก็เลยอยากจะมาลองดูกัน โอเค ได้ที่จอดรถนะครับที่จอดรถจะเป็นที่จอดรถ B1 นะครับ B1 กับ B2 นะครับโซนออฟฟิศ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าค่าจอดรถมันเท่าไหร่เดี๋ยวจะไปหารายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งว่าค่าจอดรถเท่าไหร่ วนไม่นานครับมาถึงก็คือวนเข้ามาเลยแล้วก็เจอที่จอดรถเลยน่าจะ คนเขาน่าจะไม่มาเอาไม่ก็เอารถมาจอดกันเขาน่าจะมารถไฟฟ้าน่าจะสะดวกกว่า มาแล้วไฟฟ้าได้นะ MRT ก็ได้ ลงศาลาแดงเดินมา ก็ถือว่าโอเคอยู่ มาง่ายไปง่าย นี่พาแวะมาดูตรงทางเชื่อมรถไฟฟ้านะครับเห็นตรงนั้นใช่ไหมนั่นแหละ ของ MRT นะครับพอไปตรงนู้นก็จะเป็นศาลาแดง นะครับ
แล้วก็ใต้ดินก็สวนก็ลุมพินี
ใช่ นี่ก็จะเป็นตรงสวนลุมพินีแล้วนะครับแล้วก็เดินมาขึ้นโต๊ะแท็กซี่แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับแล้วก็ นี่เชื่อมมาเข้านี่เลย ง่ายเลยคราวนี้เซ็นทรัลพาร์คสวยด้วยตรงนี้ไฟสวยเชียว เย้ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่นั่นกันสวนกัน น่าจะอยู่ชั้น 4 มั้ง สำหรับคนที่จะมานะครับ สวนดุสิตอรุณดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับขึ้นลิฟต์ไปชั้น 6 นะครับ ไม่เราจะเดินดู เราเพิ่งเคยมาที่นี่เราจะเดินดูที่นี่ก่อน ให้มันหนำใจแล้วเราก็ค่อยไป
นอนหลับฝันดีคืนนี้
เป้าหมายเรามี ก็ถือว่าเป็นห้างนะเป็นห้างเซ็นทรัลนั่นแหละเนาะ ก็ดูการตกแต่งการ decorate อะไรแล้วนี่มันคือเซ็นทรัลนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปเซ็นทรัลกันข้างบนไปเดินดูกัน นี่มาดูตรงนี้สิมาถึงแล้วนะ นี่วิว โอ้โหพ่อคุณเอ้ย ดูสิขอดูตรงนี้สิ โอ้โหเนี่ยเราออกมาที่ชั้น 6 นะครับ ก็จะมาอยู่แถวๆนี้เลย โอ้นั่นคือสวนลุมนะครับ เจ๋งเป้งไปเลย ตรงนู้น เป็นซุ้มอาหาร เฮ้ยมีเล่นดนตรีด้วยนะ ไปดูกันงานไปดูกันเล่นแจ๊สด้วย โอ้ย มีเล่นแจ๊สด้วย มีเล่นดนตรีแจ๊สด้วยชอบจังเลย
เฮ้ยมอไซค์ใหม่
วันนี้ที่เราอยู่คือวันเด็กนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่หลาย ๆ ที่ท่านผู้นำเปียกได้สายไหมป้าเราไปดูดีกว่า นะครับเป้าหมายต่อไปของเราคือการเดินไปตรงนั้น อยากเดิน ที่เห็นบูธนี่คือเขามาทำขนมแจกเด็กกันนะครับ เนี่ยมาแจกเด็กๆกันนะน่ารักจังเลยอ่ะ น่าจะเป็นบูธแจกขนมเด็กแหละ แล้วมีกิจกรรมให้เด็กเล่นด้วย ตอนนี้เราถึงประมาณ4 โมง 5 โมงแล้ว น่ารักจัง เออน่ารักจังเลย ออกมาทำไมเล่าฮะ
ต้องเล่นเกมก่อนถึงจะได้
อ๋อไปเล่นเกมก่อนเหรอ อ๋อ โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ โอ้ย add ไลน์เหรอได้เลย นี่ไงเนี่ยไปเล่นกับเพื่อนนั่นน่ะ เพื่อนคนนู้นน่ะ
ต้องมีเจ้าหน้าที่มาดูก่อนหรือเปล่า
อืม
นี่ไง
สวัสดีครับ
แต่ว่าให้น้องเล่นเกม
จ้า add ไลน์เรียบร้อยแล้ว
แล้วเป็นแชทนะคะ เป็น member เรียบร้อยหรือยังนะคะ
member
เป็น member เดี๋ยวกด member ให้หนูหน่อยกด member ลงข้อมูลให้หนูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่แจ้งหนูกลับมา น้องเล่นเกมได้เลยนะคะ
จ้า
เชิญเล่นค่ะ
เชิญเล่นเกมครับ ไปนู่นเลย
เล่นเกมไหนก่อนก็ได้
มาเริ่มวันแรกเลยตรงนี้
อันเนี้ยสบายลอง
อ้าวลองจัดการซิ
เกมบิงโก
นี่ไงผ่านเรียบร้อยในงาน
นิดนึงพูดคุยหน่อยแบบฝากวงก็ได้อ่ะสั้นๆงั้นเดี๋ยวให้บอกชื่อวงนิดนึงแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามเพราะว่านี่คนที่มาฟังตรงนี้ หลายคนอาจจะฟังครั้งแรกอาจจะอยากแบบไปติดตามเพิ่มเติมค่ะเชิญค่ะ
แยกสีให้ด้วย
สนุกใหญ่เลยฮะ
มาจากมหาลัยศิลปากรครับคณะดุริยางคศาสตร์ ครับ มีอินสตาแกรมของแต่ละคนแต่ว่ายังไม่มี IG เลย
โยนห่วงเหรอ
ครับชื่อตัง
ทำไมไม่ลงอ่ะ เอาได้หนึ่งอันเอาโอเค
เล่นบิงโกไหมคะมีของรางวัลแจกด้วย
เนี่ยตอนนี้เรากำลังลงทะเบียน นะครับสมัครเป็นสมาชิกของทาง ดุสิตเขานะครับ เอาครับสายไหมด้วย
ได้เลย
ครับพอเรามาเล่นกิจกรรมเราก็จะได้แต้มมาแล้วพอได้แต้มแล้วก็มาให้เจ้าหน้าที่สแกนเพื่อมานี่ สายไหมป๊อปคอร์นแล้วก็ ไอติม
เดี๋ยวรับสายไหมที่เจ้าหน้าที่ฝั่งนู้นเลยนะคะ
ได้จ้า เดี๋ยวเราจะจัดให้หมดเลย
ได้เลย
เพราะว่าแต่ละอันน้องลีชอบหมดเลย อันนี้ท่านผู้นำลองทำแล้วนะเฮ้ยออกมาเป็นรูปร่างแล้วเว้ย เฮ้ยได้เรื่องอยู่เว้ยได้เรื่องอยู่เว้ย ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วมันเทิงแล้วลูก เฮ้ย
บิงโกทุกคนปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
เฮ้ยใหญ่ว่ะ
ไม่เป็นไรยังมีอีกรอบนึงลูกเดี๋ยวเราเล่นอีกรอบนึงได้ อ่ะเดี๋ยวมอบรางวัลก่อนนะคะ
เดี๋ยวมีอีกรอบนึง
ฮะเอ้า
ทำไมถึงนู้น
จะไปบิงโกเหรอลูก
แต่ว่ามีของเล่นเด็ก
โอเคมีอีกรอบนึงอีกรอบนึงที่ยังไม่ได้
อ้าว เอาใหม่
We have one more round. Could you please return the paper to the staff? เดี๋ยวคืนกระดาษ
เนี่ยนี่ดูทรงไว้ลูกดูอย่างนั้นเห็นไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอีกรอบนึงอ่ะ เดี๋ยวเรากระดาษแผ่นใหม่ we give you another
จริงๆเราถนัดเป็นผู้บริโภคนะลูกเนาะ ไหนเราจะเดินเที่ยวขึ้นไปข้างบนครับมันก็จะมี ตรงนี้เป็นลานกว้างเนาะก็จะเดินเที่ยวขึ้นไปข้างบน
เรียบร้อยไหมคะเนี่ยหนูได้ยัง
มันจะเป็นสะพานขึ้นไปอย่างนี้
เอาปากกาปากกา
แล้วก็วนขึ้นไปข้างบนนะครับ
โอเคอ่ะทุกคนพร้อมสำหรับรอบถัดไปนะคะ
พร้อมสำหรับรอบถัดไปนะคะไม่เอาเหรอ
น่าจะประมาณ
บาร์บี้
ตุ๊กตาบาร์บี้เหรอ
มาค่ะทุกคน ready โอเคอันแรกนะคะ23 23 23นะคะ
ก็จะเห็นว่า พื้นที่มันกว้างมากเลยนะกว้างขวางมากเลยนะ ก็จะเดินดูกัน
35 35 35
หน้านะ
35นะคะ
มันเป็นงานวันเด็กด้วยมั้งมันเลยดูคึกครื้นเนาะ
ใช่ใช่เขา
หมายเลข 13
เออ ใช่
เสื่อเอาไปนั่งนอนได้ไง
13นะคะอ่ะอีกลงไปเลยลูก
ตรงนี้น่าจะเป็นชั้นบนสุดแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ วิวสวยทีเดียว วิวสวยสวยเดี๋ยวเขาอยู่ตรงนี้หน่อย
ต่อไปหมายเลข48นะคะ48
น่าเสียดายแบตกำลังจะหมดแล้ว
อันต่อไป
ส่งให้ดูได้เท่านี้นะครับ ไม่ว่าไงก็อยากให้มานะ เพราะว่าเขาให้เข้าฟรี ครับ ก็มีทางเดินค่อนข้างไกลเลยนะครับ ตรงนู้นก็เป็นทางเดินนะ แล้วก็ได้เห็นวิวกรุงเทพแบบเต็มตามากๆเลย ดีครับดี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 ที่นี่ควรจะมานะ